สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ได้เวลานะคะ เอาข้าวมาให้แม่ขาวนวล ก็ต้มโครงไก่นะคะ ต้มโครงไก่คลุกใส่กับข้าวต้มนะคะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเช้า มาเร็วขาวนวลมาเร็ว มาลูกมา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  มาเร็วมาเร็ว นี่นี่มานี่อ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวแม่ตักใส่ถาดให้ก่อนเอาเอาเอามากินนี่อึ๊บอ้าวกินลูกอ่ะอ่ะกินเร็วแม่ขาวนวลนะคะพ่อแม่พี่น้องป้องไป ข้าวเศร้าเพิ่นอันนี้ก็หน่วยกึนด้วยนี่ เป็นหน่วยเลยกึนพ่อแม่พี่น้องมันนอกเขาก็ห้องไตไก่นั่นละนี่พ่อแม่พี่น้องโอ้น่ะกินใหญ่เลย แม่ขาวนวลกินข้าวเช้าแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็7 โมงกว่าเด้อค่ะเด้อโอ้ได้กระดูกแหนคักแท้เนาะบัดนี้เอ้าสวนก็หกหกพ่อแม่พี่น้องป้องไป ทางลงหน้าป้าออน ไปหาคอกน้องหมูพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้า มาหน้าแล้วก็เอาข้าวมาให้แม่ขาวนวลเป็นข้าวเช้าเด้อค่ะเด้อ กินไงเลย กินให้อิ่มลูกกินให้อิ่ม น้องลีโอแล้วก็แม่โซดาก็กินแล้วนะคะ น้องโซดาก็กินแล้วนะคะ ก็เอามาให้แม่ขาวนวลอันนี้ เอากินดีๆลูกกินดีๆกินดีๆก็กินให้อิ่มกินให้อิ่ม ป้าอรก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะทำคลิปให้ FC ดูเนาะ นี่นะคะ ก็ได้เวลาให้อาหารแม่ขาวนวลแล้วก็ น้องๆหมาทุกตัวนะคะที่ป้าอรเลี้ยงดูแลเขานะคะ ก็เวลานี้ค่ะทุกคนข้าวเช้า7 โมงกว่าๆ ก็ขอบคุณนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวป้าอรจะไป ดูน้องหมูก่อน นะคะพ่อแม่พี่น้อง อาหารน้องหมูก็ยังไม่ทันได้อยู่กะเวลานี่คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง7 โมงคือเก่าค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอากินข้าวได้แม่จะกินแต่กระดูกเลยแม่ขาวนวลเอ้ย กินข้าวนะลูกกินข้าวนะเออ กินมันเบิดเด้อแม่ตักให้เด้อ อันนี้ก็เอาไว้กินแลง